สวัสดีค่ะ จากชมรม TO BE NUMBER ONE บริษัท SUMI Tomo นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่โรงพยาบาลปลวกแดง ติดตามเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
ถ้าหากหัวใจไม่คิดยอมแพ้ให้ความผิดพลั้ง ถึงแม้เธอจะเคยหลงทางก็ยังมีทางแก้ไข
ค่ะ และพวกเรานะคะก็ได้มาถึงยังห้องของท่านผู้ที่มีบุญคุณกับทางชมรมของเรานะคะ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ชักชวนให้ชมรมของเรานะคะ ก่อตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ขึ้นมานะคะ ท่านผู้นี้ก็คือคุณพี่หมอธนรัตน์นามผลดีนะคะสวัสดีค่ะท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์สังคมของโรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
สวัสดีค่ะ
และพวกเราก็อยากจะให้พี่หมอนะคะ พูดกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับทางชมรมของเราอะค่ะ
รักกันคือใครกล้ากลับตัวใหม่ ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาได้แบกความผิดหวัง
ครับก็สวัสดี น้องๆที่เป็นแกนนำในการดำเนินกิจกรรมของ ชมรม บี นัมเบอร์วัน นะครับ ก็มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเนาะทั้งเรียนรู้จากตัวเราเองแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการไปแลกเปลี่ยนร่วมกับชมรมอื่นๆนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยบอกถึงพัฒนาการที่ทางบริษัทเนี่ยมีมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของทูลกระหม่อมหญิงนะครับก็คือการสร้างเครือข่ายในการดำเนินการมันก็อยากให้ น้องๆซึ่งเป็นแกนนำของชมรม TO BE NUMBER ONE ของบริษัท SUMI Tomo เนี่ยนะครับก็ให้มีการดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อให้ เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบของชมรมอื่นๆจะได้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตพรุ่งนี้ ต้องดีกว่า